ขอบคุณจะนักเจ้าได้เอาของมาเพื่อเจ้า จะดีใจนักที่ได้รับมอบของเจ้า
อืม ช่วยเหลือช่วยเหลือได้มากไหม
เรื่องงานรายจ่ายได้นักเจ้า
อืม และคุณสยันล่ะครับ
ครับ ผมก็มีความรู้สึกดีใจและ ที่ทางศาสนาคริสต์ มามอบสิ่งของให้ครอบครัวผม
อยากขอบคุณพระเจ้าไหมครับ
และอยากขอบคุณพระเจ้าครับ
อืม อาเมนเนาะ
อาเมนครับ
ดีใจเจ้า
ดีใจ
ใจไปรับของมามอบเพื่อเจ้า
มีประโยชน์กับในครอบครัวอย่างไร มีความรู้สึกว่า ขอบคุณตัง
ปอบปอบ
อ๋อปอฝากบอกกันสักเอาอาสายันสายัน
อาสยันก็ได้อาสยันอาสยันสยันแล้ว
มีความรู้สึกอย่างไรพ่อง
ครับผมมีความรู้สึกดีใจและภูมิใจ ที่ทางศาสนาคริสต์นะครับ ที่มามอบของให้ อะไรอย่างผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ
โอเค
ปลาด อันปลาดรู้สึกจะได้ฝั่งนี้เอาของมาให้กูเดือนกูเดือนนี่
สบายใจเหรอ
เออ
ขอบคุณเจ็บนักอะ
เออเจ้าเจ้าเออช่วยได้นักอยู่เนาะ
ช่วย
น้ำเพิดอืมเจ้า
ได้นักอยู่
อืม อันดีดีก่อนเอามาให้นี่
ครับขอบคุณเจ็บนักอะดีเจ็บ
ไปโบสถ์มวนบ่
เพิ่นเอาของมาให้เนาะ
เนาะ
ดีใจด้วยอะ
อืมเจ้าแล้วก็ใครไปโบสถ์อยู่ก่อนนี่มาเดี๋ยวนี้
ไปลงไปบ่ได้
อืมเจ้า
อันนี้
อย่างนี้จะเลยเป็นเอ๊ะ
เจ้าเจ้า กินข้าวล้ำอยู่เนาะ
เขาล้ำอยู่
อืมกินข้าวล้ำ
นี่ตกว่าสามศอก
อยู่ เจ้าเจ้า มีมีประโยชน์อยู่เนาะอยากจะขอบอยากจะขอบคุณไปตั้งอันนี้ก็ตั้งเจ้าของที่เปิ้นเอามาให้นี่
ครับ
ขอบคุณหลาย
คุณ เจ็บนัก
อืมขอบคุณจนนั้น
ไปร่ำไปรวย
เออปันลำปันรวยอืมเจ้าเจ้าเจ้า
หรือห้ามมีห้ามมีหมูนี่จ่วยสำหายเนี่ยจะได้ห่อห้ามเพิดนะ
อืมเจ้า
เปลี่ยน
อันนี้ก็แบ่งเนาะแบ่งเบาไปจะตั้งตั้งจะจะหนักเนาะ
ดีจะหนักอ่ะ
แบ่งพระมาจัดนักอะ
อืมเจ้า
เจ้าอ่านอย่างอีก
อืมอันก็อิดนักหำน้อยเนาะสตังค์เนาะ
ถ้าลูกถ้าเต้าลูกกรุงเทพมาขออู้ขอฟังไปเนอะ ทั้งหมู่คริสเตียนเปิดมาช่วย เออแบ่ง
แบ่งปันแบ่งเบากันเนาะ
ภาระ
เออ
ช่วยเหลือกัน
แบ่งเบาภาระกัน
เจ้า
วันนั้นกำน้อยหมอเนี่ยก็ยังแค้นน้อยครับ
เนาะเจ้า
อืม
ขอบคุณหลาย
คนป่วยก็มีกำลังใจเนาะมีกำลังใจก็
ๆมีกำลังใจจะนักครับ
เออเออเออมีกำลังใจเนาะต่อสู้
เป็นน้องคริสเตียนเขานี่ฮักกัน
มันมีของมาช่วยเขาก็สบายใจน้อย
อืมมันจะกึดนักบ่เครียดนักอะเนาะ
มันจะขึ้นนักเขียนนักสบายใจน้อย
อืม
อืม
ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ
อืม
อ่า
เจ้า
เออ
พ่อเอ่อขอบคุณพระเจ้านะครับพ่อ
เออ
ขอบคุณพระเจ้าเนาะ
พระเจ้าก็
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณจะนักอ่ะ
เออ
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
เพราะว่าตังตังเจ้าเขานี่ได้ได้มาก็ขอบคุณพระเจ้าเหมือนฝ่ายแต่โดยพระคุณของพระเจ้าเนาะอืมโดยพระคุณของพระเจ้าพระเยซูที่เขา
เออ
ฮักที่เขาทั้งหลายที่เจ้าเขาอ่านับถืออยู่เนาะเจือแล้วก็เจือก็วางใจอยู่ว่าพระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมมือสำหรับเขาที่เขาได้เอามาแบ่งปันให้ประหลัดเนาะได้แบ่งช่วยกัน
เปิดมาเฮ้อกันภูมิใจจัดจักอะแบ่งภาระที่เขาจะได้มาซื้อครับ
อืม
วันเดียวเนี่ยค่าขายรักทรัพย์เลย
อืมเจ้า
เออ
โอเค
ขอบคุณอุ้ยถึงวันนี้อุ้ยกับผาธนาไว้หาเปิดถึงวันให้คุณจุ๋ย
อืม
เอารักเขาร้อนนะ
อ่าอธิษฐานพระเยซูนี่จ้ะ
ขอคุณจุ๋ยให้พระเจ้าดีสบาย
อืม
ปลอดภัยจะอันใจ
อืม
พระสูงภาษา
อืม
ทวายถวายกับอาเมน
ตั้งแต่อุ้ยนัดเอออุ้ยอย่างก็
อุดา
อุ้ยดาเพิ่นได้รับของนี่เขาก็บ่ฮู้ข่าวว่าเพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะเพิ่นก็สบายร่างกายเพิ่นเพิ่นเลยเอาของมาทุกเดือนทุกเดือน
พูดเท่ากับบัลละที่เท่ากับบัลละ ถึงสอง ไปหาเปิดถึงวันละ จะว่าละเลยนะ
ก็ก็ดีอยู่เนาะที่เอาของมามอบกันนี่เนาะดีอยู่เนาะ
มีความรู้สึกจะได้พ่อง อยากจะขอบคุณพระเจ้า
อืม ขอขอบคุณพระเจ้าเลยถึงวันเนี่ยถึงวันนี้ขอบคุณเป็นถึงวันเนี่ยเขาเป็นเขากะบาละบะห่วงเปิ่นไหวหาเปิ่นถึงวันน่ะ
อธิษฐานเนาะ
อธิษฐานไว้ อธิษฐาน
ถ่ายโดยในพระนามพระเยซูนะ พระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อืม
พระเจ้าพระเยซูเป็นฟังคำอธิษฐานของเขาอยู่ อันคำอธิษฐานของเขาเนี่ย อ่า ถึงพระเจ้าแน่นอนเนาะ
นะคะ
เจ้าคนฟังเขาอยู่
เขาก็ มาได้เจ็บได้ปีเหนียวนี่เนาะ
เจ้า
เขาก็สบายเปิ่นทั้งกลุ่มรักษาเขา เขาก็ขอบคุณเปิ่น คิดถึงหาเปิ่น
เจ้า
โอเคครับ ขอบคุณมากครับแม่ดา
เจ้า ก็ ในนามของงานผู้ผู้รับเนาะ ผู้รับแล้วก็รับการช่วยเหลือ ก็รู้สึกดีใจยินดีที่เปิ่นได้ที่ทั้งคริสตจักรและอาจารย์ได้ มาแอวเยี่ยมเยียน ซึ่ง ถึงแม้ว่าอยู่คนละศาสนา แต่ก็ ยังบ่ละเลิกที่จะดูแลกันซึ่งกันและกันเนาะนี่ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่ว่า หมู่เฮาไป คนไทยอย่างเดียวกันเนาะอันนั้นก็ ดีใจขนาดนักที่เปิ่นมาแอวมาเยี่ยมมาเยียนมาเอาน้ำสิ่งของเล็กๆน้อยๆมาฮื้อถึงแม้ว่า แต่ก็มากด้วยน้ำใจเนาะ นักอยู่สำหรับอันสำหรับคนที่ไอ้ บ่สามารถที่ว่าจะไปเฮ็ดไปหาอย่างตังใดได้เนาะเพราะว่าอันต้องดูแลผู้ป่วยอยู่ตลอด บ่สามารถที่ว่าจะไปทำงานหาเงินมาจุนเจือในบางสิ่งบางอย่างแต่อย่างน้อยก็ ทางคริสตจักรทางอาจารย์เพิ่นได้มาดูแลด้านนี้ก็ช่วยแบ่งเบาภาระ ของงาน ของเจ้าเนาะของเจ้าแล้วก็ของแม่ยายตีเนาะแม่ยายตีคำจัน
อ่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่เรามาเยี่ยมแล้วก็คุณยายดีขึ้นครับ
เรา ครับ รู้สึกดีใจครับที่มาที่ มีโอกาสได้แค่นี้ก็โอ้สุดยอดเลยครับผม
อืม
ที่มาช่วยดูแลกันอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
และเอ่อ มีเวลาอยากจะเชิญไปที่คริสตจักรนะครับก็ถ้าเกิด มีเวลาว่างก็เชิญไปคริสตจักรนะครับ และของที่ได้ทุกวันนี้คุณยายยังใช้แพมเพิร์สอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับผมอยู่เหมือนเดิมครับที่ว่าจะไปนี่ผมก็
อ๋อ
ไปได้ครับ
ครับ
ครับ
ก็ ขอบคุณมากครับยังไงก็
ครับผม
ครั้งต่อไปก็ขอสัมภาษณ์อีกรอบนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับพระเจ้าอวยพรครับ
พรค่ะ
ลูกขอพระเยซู
ลูกขอพระเยซู
ทรงชำระลูก
ทรงชำระลูก
ให้พ้นจากความชั่วร้ายทั้งสิ้น ให้พ้นจากความชั่วร้ายทั้งสิ้น
ให้พ้น ให้พ้นจากความร้ายความชั่วร้ายทั้งสิ้น
พ้นจากมารร้าย
พ้นจากมารร้าย
และความตาย
และความตาย
ขอเชิญพระเยซู
ขอเชิญพระเยซู
เข้ามาในชีวิต
เข้ามาในชีวิต
ให้ลูก
ให้ลูก
เป็นลูกของพระองค์
เป็นลูกของพระองค์
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
และตลอดไป
และตลอดไป
ในพระนามพระเยซู
ในนะในนามในพระนามพระเยซู
อาเมน
อาเมน